มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อย่าลืมไปเช็คนะคะ พรุ่งนี้มีเงินเข้า 1,000 กลุ่มไหนได้บ้างไปดูกันค่ะ สำหรับมาตรการการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิดนะคะ กลุ่มที่อยู่ในระบบของประกันสังคมหรือว่าผู้ประกันตนมาตรา 33 ผ่านการลงทะเบียน www.m33 เรารักกัน .com เพื่อรับเงินเยียวยา 1,000 บาททุกสัปดาห์จนกว่าจะครบ 4,000 บาท โดยผู้ที่มีสิทธิ์ม33 เรารักการเช็คสิทธิ์หรือว่าทบทวนสิทธิ์แล้วสามารถใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ความเคลื่อนไหวล่าสุดจากมาตรการดังกล่าวนะคะ ระบบจะเริ่มดำเนินการโอนเงินช่วยเหลืองวดที่ 3 ให้สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนอีกครั้งในวันที่ 5 เมษายน 2564 โดยผู้ได้รับสิทธิ์สามารถเช็คเงินจากแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่ 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับคุณสมบัติคัดกรองผู้ลงทะเบียนม33 เรารักการเช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยา ต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ และเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่าเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 ไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ไม่เป็นผู้รับสิทธิ์เราชนะกับฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง ไม่เป็นผู้ที่มีบัญชีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 อย่าลืมไปเช็คกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ